กกับคุณยายทวด แต่งตัวเรียบร้อยเป็นยายเพิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปกินหมากกับยายทวด สุดท้ายเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวน้ำปากก็แดงเป็ดแล้วนะคะ น้ำก็แดงเป็ดแล้วนะคะ ที่ไหนได้ค่ะ ปุลค่ะ ปุล รู้จักไหมปุลอะ ภาษาไทยแปลว่าแสลงค่ะ แสลงแสลงหมาก คือเราไม่เคยทานหมากเนาะไม่เคยทานหมากแล้วเกือบตายค่ะ เวียนหน้าผะอืดผะอมอ้วกอาเจียนไปต้องหลายรอบนะคะ พอได้อาเจียนก็เลยเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น ทีเนี้ยก็เลย ไปเล่าบอกคุณยายยายทวดว่า แม่หนูเป็นอะไร แม่หนูเป็นอะไรอ่ะยายเขาบอกว่าปุลอยของไอ้ปุลของไอ้ปุลเก๋ก็เลยให้ดมอันนี้ ให้ดมอันนี้ ให้ทราบไว้นะคะ ถ้าปุลมาดมอันนี้หาย อันนี้ตะกร้าหมากคุณยายค่ะ ตะกร้าหมากคุณยายนี่ คุณยายบอกว่าต้องดมตัวนี้ มีดสนามีดสนาค่ะ คุณยายบอกว่าต้องดม ดมแล้วจะหาย ไอเราก็ไปหาแกตอนดีขึ้นแล้วเนาะ ถ้ารู้อย่างนี้ไปเอามาดมตั้งนานแล้ว ฝากไว้นะคะ ถ้าใครปุลอ่ะ ก็ไปดม ไปหาพกติดบ้านไว้นะคะ ถ้าใครปุลนะคะ